ช่วงบ่ายของวันที่ 16 เมษายน 2568 ณ เมืองหลวงพระบาง สปป.ลาว เรามานั่งพักผ่อนริมฝั่งน้ำโขง จุดที่บรรจบกับน้ำขาน ในลำน้ำโขงนั้น เรือโดยสารนำนักท่องเที่ยว ล่องชมทิวทัศน์สองฝั่งโขง ตัวเรานั้นนั่งยลทิวทัศน์ เฝ้ามองดูบรรยากาศอันงดงามของลำน้ำโขง พร้อมกับอเมริกาโน่เย็นหนึ่งแก้ว สดชื่นและมีความสุขแล้วครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่พี่น้องชาวลาวและนักท่องเที่ยวร่วมกันเล่นน้ำ สาดน้ำเพื่อคลายความร้อนของอากาศในวันนี้ ตลอดทุกๆเส้นทางสายหลักของเมืองหลวงพระบางเลยทีเดียว แล้วตัวเราจะไม่เปียกน้ำได้ยังไง แม้ว่าท้องถนนจะคลาคล่ำไปด้วยรถยนต์และรถจักรยานยนต์ สองข้างทางก็มีกลุ่มพี่น้องคนลาวตั้งกลุ่มเป็นจุดสาดน้ำ ตลอดระยะเวลาที่ผมได้ขี่รถจักรยานยนต์ ไม่พบเห็นอุบัติเหตุเลยแม้แต่ครั้งเดียว ขออวยพรให้ทุกๆท่าน มีความสุขสดชื่น สุขกายสบายใจ ถ้วนทั่วทุกๆคนนะครับ